ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดูแอดออน Angel and Demon กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเราเริ่มมาแล้วอ่ะเขาจะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอ่ะนี่คือหน้าตา guidebook ของเขานะครับผมก็มาเปิดดูกันได้นะ อันนี้เป็นรายละเอียดแต่ละฝ่ายที่เราเลือกมานะ ถ้าเราเลือก Angel มา มันก็จะมีม็อบที่ทำให้เราได้ XP กับม็อบที่ทำให้เราเสีย XP ก็อย่างเช่นพวกม็อบที่แบบเป็นมิตรอ่ะพวกหมูหรืออะไรทำนองนี้ถ้าเราฆ่าเราก็จะติด-1ถ้า kill ม็อบของฝ่าย Angel ก็จะติด-10ประมาณนี้ฮะม็อบของฝ่าย Angel มันอยู่ไหนนะ เดี๋ยวขอส่องแป๊บมันจะเกิดแถวนี้แหละฮะ เอ๋ไปไหนอะนั่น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 ตัวอย่างนั้นอะ คือมันเกิดเป็นปกติเลยนะผมบอกไว้ก่อนส่วนม็อบของฝ่ายที่เป็น demon ก็จะอยู่ในนรกนะโอเคเดี๋ยวดูใหม่แล้วก็นี่ฮะอันนี้คือถ้าเรา trade กับชาวบ้านเราก็จะได้บวก5ด้วยนะอันนี้คือกรณีที่ trade กับชาวบ้านตัดขนแกะบวก10แล้วก็อันนี้บอกไปแล้วนะ kill ม็อบของฝ่ายศัตรูของฝ่าย demon ก็จะบวก20นะส่วนของ demon ก็จะคล้ายๆกันนะถ้าฆ่าม็อบที่เป็นมิตรอย่างพวกหมูหรืออะไรทำนองนี้ก็จะบวก1ถึง10และค่าบอสบวก100นะอันนี้อ๋อค่าบอสอ่ะบวก100เหมือนกันทั้งคู่นะพวกบอสมังกรหรืออะไรทำนองนี้ฮะแล้วก็ถ้าเรา trade กับชาวบ้านโอ้ trade กับชาวบ้านแล้ว-5นะแล้วก็ฆ่าม็อบฝ่ายเดียวกันเองก็จะ-10ประมาณนี้ฮะแล้วก็ต่อไปจะเป็นพวกอนุสาวรีย์และไอ้พวกนี้ถ้าสมมุติว่าเรากดที่เครื่องใช่ไหมมันจะเปลี่ยนสีตามฝ่ายที่เราเลือกฮะถ้าสมมุติว่าเราเป็นฝ่าย Angel เรากดเราก็จะเจอ demon มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมค่อยพาไปดูอีกทีนึงไออนุสาวรีย์ตรงนี้และอันนี้คือ hub ฮะ hub อันนี้เราสามารถเจอได้หลังเราเลือกฝ่ายแล้วนะแล้วก็อันนี้ไม่มีอะไรละเป็นวิธี craft อาวุธ craft ได้ที่ hub นะอันนี้ผมบอกไว้ก่อน craft ผ่านโต๊ะ craft ปกติไม่ได้นะครับ พวกชุดก็เหมือนกันอันนี้ก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับผมเจอได้ที่ไหนเขาก็จะมีบอกนะอย่างอันนี้เจอได้ที่ savanna เห็นไหมเขาก็จะมีบอกอะแล้วก็อันนี้เจอได้ที่ forest biome อย่างเงี้ย Nether ประมาณนี้ฮะคือถ้าใครสงสัยหรืออะไรอย่างเงี้ยและหาไม่เจอก็ลองมาเปิดดูสมุดกันก่อนนะครับวิธีการ tame ก็มีครบเลยอย่างอันนี้คือให้แอปเปิลแล้วก็สามารถใส่อานขี่ได้นะครับแล้วก็ต่อไปเป็นวิธีการเลือกฝ่ายนะครับผมพอเราเริ่มเกมมาแล้วเราจะเจอตัวใส่ hood อย่างนี้ให้เราไปกดคุยฮะแล้วเขาจะถามว่าให้เราเลือกเป็นฝ่ายไหนดีกับชั่วเราก็เลือกตามที่ชอบได้เลยเดี๋ยวผมจะเลือกดีให้ดูก่อนนะฮะ ปึ๊บ คุณได้เลือกเส้นทางของคนดี นี่ครับได้ขึ้นสวรรค์ซะแล้วลอย อ้าว เอ๊ะ เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย จริงๆมันควรอยู่ข้างบนนู้นนะอันนี้น่าจะบั๊กหรือเปล่าฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด game mode หน่อยนะครับ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะบั๊กนะ โอเคจริงๆมันควรจะอยู่บนนี้ฮะ ดันไปเกิดอยู่ข้างล่างซะอย่างนั้น เริ่มมาก็เจอบั๊กซะและอยู่ๆไปเกิดข้างล่างเฉยเลยฮะและหันหลังไปมันจะมี NPC เทรดอยู่ตรงนี้ฮะก็คือเราสามารถเอาพวกทองแดงมาแลกเป็นผลึกได้นะผลึกพวกนี้สามารถเอามา craft เป็นแร่ที่เอาไว้ craft ชุดอีกทีนึงจริงๆต้องบอกว่ายังไงดีมันสามารถเอาแร่นี้มาเผาเป็นก้อนแล้วก็สามารถเอาไป craft ชุดได้อีกทีนึงฮะ นี่อันนี้คือของที่ใช้แลกได้ทั้งหมดฮะโอเคสมมุติว่าเราแลกมาแล้วแล้วกันพอเราแลกมาแล้วแล้วเราเอาไปเผาใช่ไหม เราก็จะได้เป็นแร่อย่างนี้มานี่ฮะเป็นแท่ง และเราสามารถเอามา craft ชุดได้เห็นไหมชุดระดับหนึ่งนี่เห็นไหม เขามีแยกระดับอยู่นะ พอเราอัพเป็นระดับ2มันก็จะมีชุดเพิ่มมาอีกใส่ชุดแป๊บเอ้ยจริงๆเขามีหัวมาให้เราอันหนึ่งแล้วนะนี่ อันนี้ฮะ โอเคไป แล้วก็กลับลงข้างล่างอ่ะได้จากไอ้ตรงเมื่อกี้นี้เห็นไหม แล้วถ้าคนถามว่าเราจะกลับขึ้นไปใหม่ได้ยังไงนี่ฮะไอ้ลูกแก้วนี้สามารถทำให้เรากลับขึ้นไปใหม่ได้ฮะ นี่ครับเห็นไหมเราสามารถกลับขึ้นมาใหม่ได้จากลูกแก้วนี้เลยฮะ โอเคพอเราเลือกฝ่ายมาแล้วอ่ะเขาจะให้ลูกแก้วนี้มาทันทีเลยนะ ไปเดี๋ยวลองไป test ดู ไหนม็อบอ่ะผมขออนุญาตเอาม็อบตรงนี้ออกมาหน่อยละกันนี่ครับ โอเคเดี๋ยวลองฆ่าม็อบดู นี่เห็นไหมบวก5มันจะมีขึ้นมาอย่างนี้ฮะเราก็ต้องเก็บให้ครบตามหลอดที่เขากำหนดเมื่อกี้เนี่ย เห็นไหม10โอ้โห เวล1ขึ้นเวล2นี่คือ500เลยนะเดี๋ยวผมพาไปหาอนุสาวรีย์ดีกว่าฮะไปนั่นฮะเจอแล้วใช่ปะ นี่ หน้าตามเป็นอย่างนี้ฮะ นี่ โอเคก็ให้เราเดินเข้ามาเดี๋ยวผมขอปิด game mode ก่อน เดินเข้ามากดที่เครื่องปึ๊บอ๋อนี่ฮะมันจะมี ม็อบฝ่ายศัตรูโผล่มาอย่างนี้ฆ่าแล้วบวก5นี่ฮะบวก5โอเคแล้วก็เหมือนจะมีโกเลม โผล่มาด้วยนะโกเลมฝ่ายไหนเนี่ย โกเลมฝ่ายไหนอะฝ่ายเราใช่ไหม สีไม่เหมือนฝ่ายศัตรูเลย เอ้ย โอเค เราก็ต้องฆ่าตัวนี้นะนี่ฮะ อ๋อมันออกมาเรื่อยๆนี่ไงบวกอีก100ฮะโอ้เฮ้ย EXP ดีมากเลยนะ นี่โอ้มีแร่ด้วยฮะ นี่มีแร่ด้วย แร่ตก ไปยังอ่ะ เดี๋ยวผมว่าผมไปหาอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะไอเสาเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยใช่ไหม ใช่ฮะเจออีกเสาหนึ่งแล้ว โอ้โหโชคดีจังเจอติดกันเลย ถือว่าโชคดีมากฮะ ที่เจอใกล้ โอเคเรามาดูกันใหม่ปะ ไหนดูดิ โกเลมเกิดมาอีกแล้วฮะ โอเคหายนี่แป๊บ คือยังไง นี่ฮะ โอเค แต่ EXP ขึ้นดีอยู่นะ เฮ้ย เสาค่อยๆเปลี่ยนสีด้วยแฮะ ไอเสานี่มีความลับพิเศษอะไรปะเนี่ย เลยคิดมากไปเอง เฮ้ย มันตีโกเลม มันตีโกเลม นี่ฮะ EXP ถึงแล้ว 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 ไอ้นั่น เอ้ย ตียากเลยยาก โอเค เสร็จแล้วใช่ไหม อันนี้เหมือนจะคือจะจบแล้วนะ ก็คือถ้ามันนิ่งไปอย่างนี้ก็คือเสร็จแล้วฮะ เราฟาร์มอะไรกับมันอีกไม่ได้ใช่ไหม ทุบบอกก็ไม่ได้ นี่ฮะ ทุบออกก็คือหายไปเลยฮะ ก็คือเหมือนจะได้แค่นี้นะ แล้วเราก็ต้องหาเสาใหม่ฮะ ส่วนในพวกเสาพวกนี้เราก็เก็บมาตกแต่งได้นะ นี่ฮะ เห็นไหม เราสามารถเก็บมาตกแต่งได้นะ เฮ้ย ได้ปะ เหมือนจะหายปะ อ๋อ เวลาทุบออกมาแล้วมันก็กลายเป็นบล็อกหินธรรมดาเนี่ย โอเค มันกลายเป็นบล็อกหินธรรมดา นี่เห็นไหม โอ้แย่จัง ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นบล็อกขอบสีทองอย่างนี้มาเลยฮะ ไม่ใช่นะ โอเคฮะ เดี๋ยวพามาดูพวกชุดกับอาวุธต่อกันดีกว่านะ นี่ฮะ พอเราได้แร่มาแล้วนี่ แร่ผลึกเนี่ย เราก็เอามาเผาก็จะได้เป็นแท่ง ตามนี้ แล้วเราก็เอาแท่งไปคราฟเป็นชุดได้อีกทีนึง นี่คือชุดขั้นแรกฮะ เปิบเปิบเปิบใส่แล้วบวกอะไรปะ มีต้านทานไฟนะ มีทนไฟให้นะครับ โอเค มีเอฟเฟกต์อะไรอีกไหมอ๋อ มีลอยตัวนะ นี่ลอยตัว โอเค ไปกันต่อขั้น2ค่าความคงทนนี่มันต่างกันไหมอ่ะ ค่าความคงทน 1,200 ทุกชิ้นเลย อุ้ยเยอะกว่าของ Nether อีกนะ เห็นของ Nether ไหมฮะ 480 เองนะรองเท้าอ่ะ แล้วก็รองเท้าของชุด 1,200 <laughs> โอ้โห อย่างเยอะฮะ เยอะจริง มีจัมป์ด้วยนะ โอ้ มีบวกจัมป์เหรอ จัมป์ อ๋อ นี่ไง นี่ไง จัมป์ มันโดดขึ้นมาเร็วอยู่นะ นี่ฮะ โดด2บล็อก ประมาณนี้ก็คือโดดสูงขึ้นนั่นเอง ไปขั้น2กันต่อฮะ นี่คือขั้น2ฮะ โอ้โดดสูงขึ้นไปอีกนะ นี่เห็นไหม แต่ไม่ได้บินได้นะฮะ ไม่ได้บินได้ ไม่ได้บินได้ เสียดายมาก โอเค แล้วก็ไปขั้น3ใส่ข้ามเลเวลได้ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ โอเค ใส่ข้ามเลเวลได้ฮะ ขั้น3เดี๋ยวนะ Speed boost อ๋อพอกดวิ่งแล้ววิ่งเร็วฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะความคงทนมันเท่ากันหมดเลย 1,200 ทุกชิ้นเลยไม่ใช่ทุกชิ้นดิทุกระดับเลยฮะ1 2 3ไม่ว่าจะเป็นชิ้นไหนก็แล้วแต่ 1,200 หมดก็ถือว่าเยอะนะถามว่าเยอะไหมมันเยอะแหละถ้าเทียบกับชุด Nether ปกติแต่กระโดดสูงมันกระโดดเตี้ยลงกว่าขั้น2อีกนะรู้สึกว่าขั้น2จะกระโดดสูงกว่าอีกอันนี้คือขั้น3จริงไหมเนี่ย เดี๋ยวผมใส่ขั้น2ให้ดูนะนี่คือขั้น2แป๊บนึงนี่ฮะนี่คือขั้น2นะเดี๋ยวดูขั้น2กระโดดเนี่ยขั้น2กระโดดสูงกว่าอีกฮะแล้วก็บอกไว้ก่อนนะใส่ของข้ามขั้นได้ก็จริงแต่เวลาเล่นจริงๆอ่ะสูตร craft มันไม่ปลดนะสูตร craft มันจะปลดก็ต่อเมื่อเวลเราถึงแล้วเท่านั้นนะและก็ต่อไปจะเป็นอาวุธนะครับผมอาวุธจะมีทั้งหมด6ชิ้นนะตามนี้เลยโอเคไปเราไปดูกันนะอันนี้คือโล่นะโล่กดใส่อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ใช่ไหมเอ้ยใส่ได้อ๋อพอกดหมอบแล้วได้ buff โล่นะโอเคไปเดี๋ยวเราไปลองดูกัน อู้ ไปสวรรค์เลย เรียบร้อย <laughs> ถึงก็ไปสวรรค์เลย อุ้ยโล่โกงมาก ซอมบี้เข้ามาใกล้ตัวไม่ได้เลย โอเค โกงจัด นี่ฮะเดี๋ยวเรียกมาเยอะๆดู ซอมบี้เข้ามาใกล้ไม่ได้อะโอ้โห เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว เอ้ย มีสั้นมีพุ่งด้วยแป๊บหนึ่งขอลองใหม่นะมีสั้น นี่ฮะโอ้ยพุ่งไปทิ่มหน้าแหก <laughs> โกงเกิน แล้วขวานโอ้ขวานมีสับนะตัดต้นไม้ได้ไหมอันนี้ผมสงสัยมากเดี๋ยวขอวิ่งไปตัดต้นไม้ดูหน่อยนะต้นไหนดีอะต้นนี้แล้วกัน โอเค ตัดต้นไม้ธรรมดาธรรมดาเลยคือตัดต้นไม้เลยฮะตอนแรกผมคิดว่ามันจะมีแบบเอฟเฟกต์ตัดทั้งต้นหรืออะไรทำนองเนี้ยไม่มีนะ คือตัดต้นไม้ก็คือตัดต้นไม้ฮะ อ้าวโหแต่ทุบทีเดียวตายเลยนะม็อบอ่ะแรงจัด แล้วก็อันนี้คือหอก อู้มีทิมด้วยมีแอนิเมชันปะ โอ้โหแต่ cooldown นานเหมือนกันนะ ขอใหม่นะฟิวโอ้โห <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ไม้เท้า อุ้ย ว้าวตีไกลซะด้วย แต่ cooldown นานทุกอันเลยฮะ cooldown เกือบ10 วิเลย นี่ อู้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ตีหมู่ ใช่ไหม เรา cooldown ใหม่แป๊บนะ มาละ โอ้โหหายหมดกอง เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยเดี๋ยวขอดูดาบหน่อยนะดาบ อ๋อดาบฟันเฉยๆฮะ นี่ฮะ อุ้ย เอาจริงๆนะ skill ของ add-on ตัวนี้แรงมากเลยนะ ใช้ทีเดียวหายหมดหลอดเลยฮะ อันนี้เผื่อคนสงสัยนะฮะว่ามันซ่อมกับ enchant ได้ไหมมาเดี๋ยวลองดู enchant ไม่ได้นะ enchant ไม่ได้ โอเค enchant ไม่ได้สักอันเลย แล้วซ่อมล่ะ เดี๋ยวขอลองเอาแร่เข้ามาหน่อยเอาแร่มา แล้วก็โอเค ซ่อมไม่ได้นะ โอ้โห เสียดายจัง ซ่อมไม่ได้ฮะ เสียดายเสียดายเสียดายมาก คิดว่าซ่อมได้ แล้วก็ต่อไปเป็นม็อบแล้วนะครับผมนี่ฮะ จะมีที่ tame ได้จริงๆมัน tame ได้ทุกตัวเลย แต่จะมีที่ขี่ได้กับขี่ไม่ได้นะ เริ่มจากตัวแรกเลยเป็นหมูฮะ หมูสามารถขี่ได้นะ นี่ครับ เอาแครอท tame อุ้ย เฮ้ย ไม่แย่นะ แล้วก็ใส่อานนะ ใส่อาน โอเค ขี่ แล้วก็การบังคับหมูต้องใช้แครอทนะนี่เบ็ดแครอท ไปเลยจ้า นี่ครับอุ้ย บินเร็วมาก โอเค โอ้โหยังเร็วยังเร็ว เฮ้ย ใช้ได้เลยความเร็ว โอ้โห สุดจัด สุดจัด กลับไปที่เดิมก่อน โอเค นี่ครับ โอ้โห ดูตาดิ หน้าตาบ้องแบวมากฮะ แต่ผมขอเก็บโล่แป๊บ โอเค แล้วก็ตัวต่อไปเป็นไข่จิ้งจอกวิญญาณนะครับผม ตัวนี้ใช้เป็นเบอร์รี่หวาน นี่ครับโอ้ย ไปไหน กลับมาก่อน กลับมาก่อน โอเค tame ติดแล้วตัวนี้ขี่ไม่ได้นะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะฮะ จิ้งจอกไม่สามารถขี่ได้นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปหมาป่าสวรรค์ฮะ อันนี้ก็ต้องใช้แครอทในการบินเหมือนเดิม เนี่ย tame ติดง่ายกว่าที่คิดนะ นี่ แล้วก็ใช้ นี่ฮะ แครอทในการบิน โอเคเลย สั่งให้นั่งได้ไหมอ่ะ นั่ง โอเค สั่งให้นั่งได้นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ก็ขยันวิ่ง โอเค หมูล่ะ นั่งนั่งนั่ง นั่งนั่งหมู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 ไม่นั่งฮะ หมูนั่งไม่ได้ โอเค ตัวต่อไปกันดีกว่า ตัวต่อไปเป็นกวางสวรรค์นะครับผม อันนี้ใช้เป็นแอปเปิลนะในการ tame โอ้ เจอตัวเล็กฮะ เนี่ยแอปเปิล โอเค ผสมพันธุ์ได้ไหมอ่ะ อันนี้ผมสงสัยมาก โอเค โอ้ นี่ไงผสมพันธุ์ได้ด้วย โดยการใช้ของที่ tame อะกดใส่ไปเลย2ตัว มันก็จะเป็นการผสมพันธุ์นะ นี่ โอ้ขี่ได้ฮะ แจ่มเลย เดี๋ยวเราไปดูฝั่ง demon กันบ้างนะครับผม โอเค ไป เราไปเลือกฝั่ง demon กันบ้างฮะ นี่ พลึบ อุ้ยมีเขางอกขึ้นมาด้วย อู้ที่นี่ที่ไหนไหนดูสิ แล้วก็มี NPC เดี๋ยวขอลองไปดูไอเทมหน่อย คล้ายๆกับฝั่งไอ้นี่ฮะคล้ายๆกับฝั่งสวรรค์ ก็คือเราสามารถเอาแร่ต่างๆมาคราฟเป็นไอเศษอะเพื่อเอาไปเผาพอเราไปเผาเสร็จก็สามารถได้เป็นแท่งมาแล้วก็ไปนี่ใส่โต๊ะนี้เฮ้ยไม่ใช่ โต๊ะอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอ้โหสภาพหาไม่เจอได้ยังไงนี่ฮะเราก็สามารถเอาแร่เนี่ยมาคราฟเป็นชุดหรืออาวุธต่างๆได้นะครับผมแต่รอบนี้ผมจะไม่เก็บเลเวลให้ดูนะเดี๋ยวพาไปดูอาวุธเลยแล้วก็เหมือนเดิมฮะเราสามารถใช้ลูกแก้วอันนี้วาร์ปกลับมาที่นี่ได้นะวาร์ปกลับมาที่ hub ได้นะ โอเคอันนี้ครับ แล้วก็ใช้ไข่มุกวาร์ปกลับไปได้ฮะ นี่ประมาณนี้เลยฮะวิธีการใช้งานก็ไม่ยากฮะ ไปเดี๋ยวเรามาดูตัวชุดกันนะครับนี่ฮะตัวชุดอุ้ย เฮ้ยพวกนี้มันตีเราด้วยนะก็อย่างว่าแหละอยู่คนละฝ่ายกันแล้วดิ โอเคเดี๋ยวขอใส่ชุดก่อนเดี๋ยวตุย โอเค บินได้นะ แล้วก็เดี๋ยวขอไปหยิบอาวุธแป๊บ ลองอาวุธเลย นี่ฮะ นี่ โอเคนี่ฮะบวก20นี่ค่าอีกฝ่ายหนึ่งก็จะบวกฮะ ทำตรงกันข้ามกันอะไปดูชุดเลเวล2กันฮะ นี่คือชุดเลเวล2นะนี่ฮะชุดเลเวล2จะว่ายังไงดีอ่ะ สองฝ่าย เอฟเฟกต์เหมือนกันเป๊ะ มันเอฟเฟกต์แทบจะเหมือนกันเป๊ะเลยฮะคือกันไฟเนี่ยเห็นปะมีกันไฟอะไรอย่างเงี้ยแทบจะไม่ต่างกันเลยนะในความรู้สึกผมอะ เอาตรงๆนะราคาเนี่ย add-on ตัวเนี้ย1,300ผมรู้สึกว่าไม่คุ้มอ่ะ1,300ผมไปซื้อ RL เล่นมีของให้เล่นเยอะกว่าอีก อันนี้แอบท้อแท้เหมือนกันนะพอเล่นไปสักพักหนึ่งอะตอนแรกผมคิดว่าแต่ละฝ่ายอะมันจะมีของที่แบบต่างกันหรืออะไรทำนองนี้แต่จากที่ลองดูมันแทบไม่ได้ต่างกันเลยฮะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะตัวโล่ Copy Paste เหมือนกันเป๊ะเป๊ะแค่เปลี่ยนรูปแบบเป็นไฟเท่านั้นเอง โอ้โห เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย โอ้เหมือนกันเป๊ะคาถาเนี่ย คาถาเหมือนกันเป๊ะอ่ะ โอ้โห Copy Paste นะมันคือ Copy Paste ดีๆนี่เอง นี่ โอ้โหท่าทางฟันก็เหมือนกัน คาถาไฟก็เหมือนกันปะหอกเหมือนกันเป๊ะ นี่ก็เหมือนกัน แต่ไม่ทำ damage เลยนี่ฮะ มันต่างกันที่มันไม่ทำ damage ใส่ม็อบที่เป็นซอมบี้หรืออะไรทำนองเนี้ย นี่ฮะ เห็นไหมเฮ้ย ก็ทำนี่นะ แล้วเมื่อกี้นี้ทำไมมันไม่ติด เฮ้ย ราคาขนาดนี้ยังอุตส่าห์เจอ bug แปลกๆอีกนะ โอ้โห ตีเบามาก ถ้าให้เดาก็คือนั่นแหละฮะ คือมันเอามาตีพวกที่เป็นแบบพวกม็อบซอมบี้หรืออะไรเงี้ยเบา ถ้าเป็นฝ่าย demon นะ ตีพวกม็อบซอมบี้เบา แต่ตีพวกม็อบที่เป็นม็อบสวรรค์หรืออะไรอย่างนั้นอะแรงฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นสัตว์เลี้ยงที่ tame ได้นะครับผมเริ่มจากตัวแรกก็คือหนูนะฮะ หนูพาหะนำโลกนั่นเอง นี่ อู้มีตัวใหญ่ด้วยนะ แถมขี่ได้ด้วยนะ พอเป็นตัวใหญ่แล้วอะนี่ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวอันนี้บั๊กแน่ๆใช่ไหม เห็นมันขุดของไหมฮะ เอาอะไรของมัน อะไรอะ คือมันขุดเรื่อยๆเลยฮะ คือมันขุดแบบไม่หยุดยั้งดูอันนี้คือผมไม่ได้ทำอะไรนะผมปล่อยมือผมไม่ได้สั่งอะไรมันทั้งสิ้นนะ มันขุดของมันเองฮะ บั๊กฮะ <laughs> บั๊กอันนี้ผมคิดว่าน่าจะบั๊กเพราะจริงๆมันไม่น่าจะควรขุดเยอะขนาดนี้ฮะแล้วก็ขี่ได้นะ นี่ โอเค ไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าฮะตัวต่อไปเป็นค้างคาวนรกนะฮะนี่ค้างคาว tame ได้โดยการใช้หูด Nether แล้วก็ cyan แล้วก็ใช้เป็นแครอทควบคุมนะ บินค่อนข้างช้าบินช้ากว่าหมูอีกอะ <laughs> หมูยังบินเร็วกว่าเลยฮะและก็ตัวต่อไปเป็นหมาเงาฮะอันนี้ไม่สามารถขี่ได้นะเป็นหมาสามหัวฮะขี่ไม่ได้โอ้โหอะไรเนี่ย ดูมันขุดของที่พื้นดิ โอ้โหอย่างเยอะฮะแล้วก็ต่อไปเป็นม้าฝันลายนะใช้แครอทในการ tame นี่ฮะโอ้ tame ง่ายจัง นี่ โอ้โหวิ่งช้ามาก แล้วดูมันขุด โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเริ่มสงสัยแล้วถ้าสมมุติว่าผมเอา หนูอะมาหลายๆตัวใช่ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้น ความบรรลัย ดูของไปดิ ดู emerald เอาตรงๆนะ1,300ทองผมรู้สึกว่าไม่ happy เลย <laughs> คือตอนแรกก็แอบตื่นเต้นนั่นแหละแต่พอมาดูฝั่งที่เป็น demon ฮะมันก็แทบไม่ต่างจากฝั่งสวรรค์เลยก็คือสองฝั่งมันแค่มีค่าที่เก็บ XP ต่างกันเท่านั้นน่ะและดูชุดดิชุดมี6ชุดแถมเอฟเฟกต์ของแต่ละฝ่ายไม่ต่างกันเท่ากับมันคือ3ชุดเองนะและอาวุธเหมือนกันเป๊ะๆเลยโอ้โหราคา 1,300 จริงเหรอทำไมเขากล้าขายราคานี้ แล้วดูโอ้โหแล้วดูของนี่เผลอแป๊บเดียว โอ้โหยังเยอะ โอเคผมสำหรับแอดออน Angel and Demon ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม และก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เสียดายเงิน